สวัสดีค่ะ
อย่างเงี้ยอย่างโออย่างใครอย่าง
มากินส้มตำกัน เต้นรำเสร็จแล้ว เหนื่อย อยากกินอะไรเผ็ดๆนะคะ เผ็ดๆเปรี้ยวๆก็เลยตำส้มตำกินค่ะนี่นี่นะคะ ส้มตำให้ดูชัดๆนะคะน่าอร่อยไหม ค่ะส้มตำนะคะใส่ปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งสดนะคะ นึกอยากกินอะไรที่มัน ดิบๆนิดนึง เถื่อนๆนิดนึงอยากกินอะไรที่มันเถื่อนๆนิดนึง ก็เลยจัดเลยค่ะ กำลังต้มขนมจีนอยู่ค่ะยังไม่สุก กินอันนี้ไปพลางๆก่อน ค่ะ
เก่งมาก
ขนมจีนมาแล้วค่ะ
อยู่
นี่ค่ะขนมจีนนะคะ
ตอนมานี่พี่มีลุ้นไหมคะว่าจะหน้าเหมือนฉันหรือหน้าเหมือนเธอหรือ อืมมีไหม คือเราลุ้นกันตั้งแต่ตอนที่เราอัลตราซาวด์แล้วค่ะ ดูกันตลอดเราก็จะถกเถียงกันว่าหน้าเหมือนใคร ครั้งหนึ่งก็บอกอุ้ยเหมือนพี่หนุ่ม อีกครั้งหนึ่งอุ้ยเหมือนเมย์อุ้ยเหมือนพี่หนุ่มเหมือนเมย์สลับกันไปอยู่อย่างเงี้ย
โอ้เสียง ดูด โอเคนะคะมากินส้มตำกันทีนี้ ถอยกล้องไปอีกนิดนึงก่อน จะได้มีรูมมีโต๊ะกินข้าวแต่ไม่ไปกินหรอกนั่งกินตรงคิทเช่นนี่แหละ มันดีกินตรงนี้ ที่ไม่ไปกินที่อื่นเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีปลั๊ก ขี้เกียจต่อปลั๊กไป น้ำจีนนะคะ นี่น้ำจีนใส่เลยใส่ลงไปเลย อยากกิน วันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลย นี่ผักค่ะผักไอใบ เหมือนผักกาดบ้านเรา เหมือนผักกาดเหมือนผักคือผักกาดฮีนบ้านเฮาไหม ปลาแซลมอน อืม ตำสดๆก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยปลาแซลมอน ปลาแซลมอนค่ะ กะหล่ำ เส้นหาไม่เจอเลยเครื่องเยอะ ตำแตงใส่แครอท อร่อยมากเลย อร่อยอร่อย คนอ้วน คนมันจะอ้วนแล้วกินอะไรก็อร่อย ผักกาดหิน ปลาแซลมอน กุ้ง แตง <coughs> แตงกวา อืม แซ่บ ผมอยาก ต้นผักกาดหิน อืม แซ่บดีจ้ะล่ะ เป็นเน้นหินคือบ้านเฮานี่ล่ะ อากาศนิวซีแลนด์กำลังเริ่มอบอุ่น ใส่ใส่พริกหกเม็ด อืม แบบ กุ้งตัวไง อ้วนหลายช่วงนี้ อืม อ้วนแล้วจนหน้า ตุ่มแล้ว คือยากกับ เมืองไทยเสื้อผ้าสิใส่บ่ได้เด้ ต้องลดหุ่น ต้องลดหุ่น กลับไปใส่เสื้อผ้า เมืองไทย อืม แบบจะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ น้ำหูน้ำตาไหล ปลาแซลมอน แซ่บ อืมทำใส่ดิบๆกับแซ่บแล้วล่ะ ปลาแซลมอน โอ้ ผักร่วง ผักสลัด ผักสลัดห่อ ไม่เหลี่ยม บล็อกอยู่เนาะ เอาในในนี่มันห่ออ่อนๆอยู่ในในนะเอาชิมไหม หมดจากของแสบฝรั่ง แซ่บครับ ดูแล้วแบบนี้ตำแค่ไหนจะแซ่บ ขอจบคลิปไปเที่ยวแค่นี้ก่อนนะคะอิ่มแล้ว แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนิน่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ